สวัสดีครับ ผมเด็กชาย worrapattt ทัศทานนะครับ ตอนนี้ผมศึกษาอยู่ที่โรงเรียนระยองวิทยาคม ผมอยู่ชั้นม สามทับสิบสองครับ เลขที่แปดครับ ใช้กฎแห่งแรงสั่นสะเทือน ดึงดูดพลังงานบวกรอบตัว เพื่อบรรลุความสุขและเป้าหมายอันยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยคิดฝัน บทความนี้ครับ คือบทความของบทความในหน้าปกของหนังสือที่มีชื่อว่า Good Vibe Good Life How Self-Love is the Key to Unlock Your Greatness นะครับ หนังสือเล่มนี้ถูกแต่งโดย Vex King นะครับ และถูกแปลโดย กิษลา รัตนพิรัตน์คุโดนะครับ Good Vibe Good Life เนี่ย เป็นหนังสือพัฒนาตัวเองที่มุ่งมั่นไปการที่ใช้พลังของการรักตัวเองและการคิดบวก เพื่อนำความสุขและความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะครับ สาระสำคัญของหนังสือเล่มนี้ สรุปได้เป็นประเด็นหลักที่เชื่อมโยงกันอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มต้นจากการตระหนักถึงพลังงานภายในของเรา ซึ่งผู้แต่งหรือว่า Vex King เนี่ย ได้อธิบายไว้ว่าความรู้สึกเชิงลบ เป็นเพียงแรงสั่นสะเทือนแรงแรงสั่นสั่นสะเทือนต่ำที่ผ่านไป หากเราไม่ยึดติด หากเราไม่ยึดติดกับมัน และการและการยกระดับ พลังงานหรือแรงสั่นสะเทือนภายใน หรือแรงสั่นสะเทือนของเราผ่านการกระทำเชิงบวก จะช่วยดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามากขึ้น เขาเน้นย้ำว่าการรักตัวเองเนี่ย เป็นกุญแจชิ้นสำคัญ ในการปลดล็อกศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ โดยนิยามไว้อย่างลึกซึ้งว่าเป็นสมดุลระหว่างการยอมรับในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ ในขณะที่ก็รู้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีกว่า และมุ่งมั่นทำงานเพื่อสิ่งนั้น หนังสือเล่มนี้ยังให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนมุมมองของเราต่อตนเองและสถานการณ์ต่างๆ โดยชี้เห็นว่าแม้ประสบการณ์ที่เจ็บปวดก็สามารถนำไปสู่การเติบโตและสติปัญญาได้ นอกจากนี้ยังมีการเสนอ กฎแห่งแรงดึงดูดด้วยเทคนิคที่ เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพมากๆ ในการเปลี่ยนความเชื่อและปล่อยวางความกลัวเพื่อแสดงความฝันให้เป็นจริง และแนะนำให้สร้างนิสัยดีๆ เช่นการมีสติ การทำสมาธิเพื่อช่วยให้จิตใจสงบ และอยู่ในกรอบความคิด ที่ถูกต้อง เอ่อ สรุปโดยรวมคือหนังสือ ต้องการสร้างสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อ่านตระหนักว่า เขามีพลังในการเปลี่ยนแปลง ชีวิตของตนเองและ ผู้คนรอบตัว ด้วยการเปลี่ยนวิธีคิด ความรู้สึก คำพูด และการกระทำของตนเอง ให้เป็นไปในทางบวก และรักตนเองอย่างแท้จริง ข้อคิดของเรื่องนี้ที่ผมเข้าใจนะครับ คือว่า ชีวิตของเราเนี่ย คือ ภาพสะท้อนของความคิด ความเชื่อ และการกระทำที่เรามีอยู่ในทุกวัน และสิ่งสำคัญที่สุดคือการยอมรับและรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ ซึ่งเป็นรากฐาน ที่จะนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน ผม ที่ผมอ่านมาผมเชื่อมั่นว่าการรักษาพลังงานและทัศนคติ หรือตามชื่อเรื่องเลยก็คือ Good Vibe จะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กที่ช่วยดึงดูดโอกาส ความสัมพันธ์ที่ดี และความสำเร็จเข้ามาในชีวิต ตามหลักการของกฎแห่งแรงดูด แรงดึงดูด ไม่ใช่แรงดูดครับ แรงดึงดูด นอกจากนี้หนังสือ นอกจากนี้ ผมคิดว่า เขาหนังสือเล่มนี้ให้ข้อคิด ในการเปลี่ยนแปลงมุมมองต่อความท้าทาย โดยมองว่า ทุกอุปสรรคในชีวิต คือโอกาสในการเรียนรู้และเติบโตนะครับ แทนที่จะยอมแพ้หรือจมอยู่กับความทุกข์ ผมสรุปได้ว่าข้อคิดสำคัญที่สุดคือการ ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีความสร้างสรรค์ เอ้ย ไม่ใช่มีความสร้างสรรค์สิครับ สร้างสรรค์พลังงานบวกเอง สร้างสรรค์พลังงานบวกในตัวเองอย่างต่อเนื่อง และรักษาตัวเองอย่างแท้จริง เพื่อบรรลุเป้าหมายและมีชีวิต ที่เติมเต็มอย่างที่ต้องการ ครับ ขอบคุณครับ